คุณไรอัน
ครับ
คุณวันนี้มาคนเดียวหรือว่าพาญาติมาด้วย
คนเดียวครับ
มาคนเดียวนะ
ครับ
ไรอัน Family มากับเพลงอะไรครับ
นางฟ้ากับควายครับ
อะไรนะเพลงอะไรนะ
นางฟ้ากับควายครับ
อะไรนะได้ยินไม่ชัด
นางฟ้ากับควายครับ
ชัดละ ชัดละ
ชัดว่าอะไรครับ
ว่า ต้องมีเรื่องกันแน่ๆ โอเคนางฟ้ากับ
นางฟ้ากับควายครับ
ควาย
นางฟ้าองค์หนึ่งกำลังหลงทาง ตกมาจากฟ้าที่ดูกว้างไกล กลับมาพลัดหลงมาเจอกับฝูงควาย คงไม่เคยเจอฝูงควายอย่างนี้ดูแปลกได้เห็นกันเลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจ ควายควายตัวหนึ่ง หอบไปเลยไป หอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ หอบไปเลยไป หอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์เหมือนบ้านเธอ ตรงนี้เป็นโคลนทั้งนั้นที่เธอไม่ควรต้องเจอ มันไม่เคยรู้และดีพร้อมจะให้เธอ ที่เป็นนางฟ้า ให้เป็นนางฟ้า
นี่ครับ
ใครเป็นนางฟ้าฮะเนี่ย
ก็ต้องเป็น แม่สู่กับแม่ทาครับผม เป็นนางฟ้า
มาก
นางฟ้าที่พลัดหลงมาเจอแล้วใครเป็นควาย
ไม่น่าถาม
พี่
เอ๊ะ ผมถามคุณหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
เอ๊ะทำไมคุณไม่ได้ตอบมีเสียงอะไรกับใครมาตอบ
อุ๊ยเป็นความในใจเขาเต็มๆเลย
อ๋อ นางฟ้าเป็นใครนะฮะ
เป็นแม่สุกับแม่ทาครับ
แล้วควาย
ไม่น่าถามควายเอ้ย
ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว นี่แหละใช่แล้วเขาคงหมายความถึงผมนั่นเองนะฮะว่าผมนี่เป็นควายแน่นอนเลยโอเคไปขอบคุณครับอีกอะไรนะครับ ขอบคุณครับไลอ้อนครับเชิญไปนั่งเลยครับ
และอันครับ นั่งตรงนี้มันหนาวขอเข้าไปนั่งในใจเธอได้ป่ะ
ไปได้ละ
และตอนนี้ก็ถึงการคัดเลือกผู้ท้าชิง ใครจะได้เข้าไปท้าชิงกับแชมป์ในวันนี้ ไปชมกันเลยครับ
ทำงานแกลมมี่แต่มีหน้าที่เป็นยามยืนเฝ้าหน้าลีประจำขึ้นลงตามคำสั่งเจ้านาย
อยู่ในเครื่องแบบมองแวบแวบเหมือนนายร้อยใหญ่ รอต่อยศที่ฝันไว้ แต่สุดท้ายได้รอปอพอ
เงื่อนไขหลายข้อ ทำให้พบพอทางตัน จนหนักเรียนน้อยคอยนาน อนาคตตันเป็นอนางอ
รักที่เราจองพ่อแม่น้องคู่ไว้ใจฟอบ่มีดาวบนบ่ามารอจีบลูกสาวพ่อชาตินี้อย่าหวัง
เฮ้ย ดีนะเนี่ย
ดีหมดเลยนะวันเนี้ย
ดีหมดเลยนะเอามาดูว่าทั้ง5ท่านนะครับจะเลือกตู้สีอะไรถ้าพร้อมแล้ว เล็งให้ดีครับ เขียวแดงน้ำเงินเหลืองชอบเสียงจากตู้สีไหนเลือกกดตู้สีนั้นนะครับ เลือกครับ เขียวเขียวแดงเขียวเขียวตู้สีเขียวครับแน่มีคุณสุคนเดียวที่เห็นต่างจากเพื่อนเชิญคุณสุออกจากประเทศไทยไปเลยครับ
โอ้ยใจร้าย
ความผิดร้ายแรงนะเนี่ย
ร้ายแรงมาก
พี่ตาทำไมถึงเป็นตู้สีเขียว
เสียงดี
เสียงกลมดีเนาะ
จริงดี
บอกเลยว่าเสียงดีมากมันน่าติดตามมากเป็นคนที่มีเสียงดีอย่างนี้ดีกว่า
เสียงเขากลมมาก
ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่า ดูใกล้เคียงกันหมดเลยนะไม่รู้ใครเป็นใครนะอ่ะมาดูกันตู้สีเขียวจะเป็นใครนะครับเชิญ
กลางดงควันปืนพี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย
ก็มีความเห็นตรงกันคือเป็นคนที่มีเสียงที่มีพลังต้องมาดูในรายละเอียดว่ากับแชมป์เป็นยังไง
ใจคน หนึ่งคนก็มี หนึ่งใจ
มาตรฐานของบอมได้ดีกว่านี้วันนี้แม่รู้ว่าหนูกดดัน
เจ้านายค่ะ
เจ้านายครับ